ค่ะ คลิปนี้ก็ออกมาขอบคุณนะคะเด้อ ขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะ ที่คอยถามไถ่นะคะ ให้กำลังแรงใจ เลดี้โดนสุนัขกัดหรือหมากัดนั่นเอง <laughs> ตอนนี้ก็จะออกมาบอกว่า สบายดีแล้วค่ะ ปลอดภัยดี แล้วก็ยังเหลืออีกสองเข็มค่ะ พิษสุนัขบ้า ต้องไปฉีดให้ครบค่ะ เดี๋ยวจะบ้ากว่าเดิม <laughs> ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะเด้อ ทุกผู้ทุกคน คอยถามไถ่เลดี้ตลอดมา ให้กำลังแรงใจ บางคนเพิ่นก็บอกว่า อภัยหมาบ่ได้นางเด้อซั่น ค่ะ อภัยให้ละค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะเด้อ ขอบคุณน้ำใจไมตรีที่ดีงาม อดบ่ได้ก็ฟ้อนจักบาทเนี่ย ขาหายดีแล้วเนาะ หายดีค่ะ สี่แผลเต็มๆ ขอบคุณค่ะ FC ทุกคนค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจนะคะ